ครึ่งหลอดนั่นนะนั่นนะ โอ้ยโอ้โห อะไรน้องอะไรน้องเรียบร้อยในที่สุดก็ได้ โอ้ยสัตว์ <laughs> มึงก็เอาเนาะ เรียบร้อยไม่ทัน ฝันดีฮะน้องขอให้ สวัสปิ้งเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เกมนี้คือเน็ตกลางจริงเอ้าโอ้โหหาย หาย โอ้โหมา โอ้ยเสียงดังดังโอเคมาทุกคนสวัสดีทุกคนเข้ามาดูคลิปนี้ด้วย สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในเกม AOE เรามาเล่นเป็น Krixi เฮ้ยตัวนี้ก็นั่นแหละทุกคน เป็นตัวที่บอกให้เลยว่า กูหยิบตัวนี้ตลอดนะเล่นไงเลนกลาง บวกกับ solo rank เนี่ยโอ้ตัวนี้ตลอดทุกคนถ้าทุกคนเบื่อก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลย เพราะว่ามันก็ <laughs> เท่านี้จริงตัวมัน คือมันไม่ใช่หรอกคือมันเล่นได้หมดนะตัวมัน เก่งไหมไม่ได้เก่งขนาดนั้นเอ้ยไม่ได้พูดว่าไม่เก่งไหม โกงกว่าโกงโอ้นั่นแน่แน่แน่ เจอไฮโน่เหรอ ไปต่อมีหน้าไปหนึ่งดอก ไฮโน่ไฮโน่ไฮโน่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่แล้วไงต่อ แล้วไงต่อแค่นี้แค่ ยังโดนอีกเหรอ แล้วก็ลาดคลิปลงไปแค่นี้ <laughs> easy โอเค สงสัยน่าจะไปเติมบนแล้วดูจากทรง เราก็ไปเติมบนดิน้องจังหวะนี้ไฮโน่ไปเติมบนแน่นอนดูจากทรงไง ปุ๊บปุ๊บ <laughs> เสริมก่อนเสริมเสริมเสริม อุ้ยโอ้โห มือ sixth sense ไวจังว่าแต่ละองค์ รู้สึกว่าขึ้นไอ้อะไรนะขึ้น rank คอนมาทุกคนแบบ sixth sense ไวจัดเลย งงมากนน นั่นไงนั่นไงโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โหไม่มีฟิก แม่งเอ้ย โอเคคิดแง่ดีเพื่อนเราก็เอาได้มาเลนบน โอเคมาจ้า offlane ก็ไม่แย่นะ จะแวบไปสวย โอ้ชิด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 ระวังระวังระวังโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย อะไรน้องอะไรอะไรอะไรเรียบร้อยอุ้ยไม่ตายนิดเดียว กูเสือกลึกไม่ได้ด้วยนะประเด็น Feel the sun ดิยอนโชว์ให้โลกรู้อุ้ยไม่นะไม่นะอุ้ยรอดเฉย รอดเฉยเอาแล้วจังหวะนี้ปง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 ไป จะแวบ ไม่เอ้ยนิดเดียวเสียดาย เสียดายมากๆ ตีไปน้อง มันชะงักอ่ะตอนชาไฮโน่มันอะไรมันปาหอกนน ฮะนะฮะนะโอ้โอ้ชิหายละ <laughs> เกือบละตกใจหมดเลยดีนะลูกมันยังไม่เปิดอติ ฮะนะ อะไรกัน โอ้เงินน้อยแฮะ แต่ลูกหายนะจังหวะนี้ไงลูกมา โฮลี่ชิต ปาละ ฟิกบ่อย เกือบแล้วกู ยกสามยกสาม อุ้ยอุ้ยสวยอุ้ยสวยสวย สวยจัดจัดแต่ละองค์บุคลามงกี เดี๋ยวรอรับอะไรออกก่อนจุ๊บจุ๊บ <laughs> เรียบร้อย ปุ๊บปุ๊บเจ็บเจ็บไป กิ้งมาดิกิ้งมาดิ แล้วไฮโน่ไปไหนวะไม่เห็น ไม่เห็นหน้ามันเอาไฮโน่ <laughs> นึกว่าป่วนป่า โอ้เลนบนเลนบนทำดี รู้ตัวรู้ใจรู้รักรู้โกรธรู้หลง ฟับไปไม่ฮันไม่ฮันโอ้โห ชิบหายแล้วชิบหายแล้วตรงนี้ โอ้โหอีดอก เอาโดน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 โอ้ยเจ็บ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  <laughs> ครึ่งหลอดครึ่งหลอดมาให้เลยว่าครึ่งหลอดนั่นนะนั่นนะ โอ้ยโอ้โห อะไรน้องอะไรน้องเรียบร้อยในที่สุดก็ได้ ในที่สุดก็ได้สักที Holy shit โอ้โห ไอสัตว์เอ้ยไม่น่าเลยแตกเยอะนะกูตาย3ตัวแล้วโอเคเพื่อนเอา dark เอาแล้วโอ้โหไม่มีใครกันลิกเตอร์ไอสัตว์ carry มึงโดน ป่าโดนก็ไม่เอานะมึง ลิกเอ้ยลิก แล้วก็ขอฟาร์มดูก่อนกันแล้วกันตรงนี้โอ้ โอ้เลยชีตโอ้ยไม่น่าเลย เอาแล้วลิกเตอร์ วัด ฮะ โอ้ ฮะ คืออะไรอะซับ ผมไม่น่าแหลมเลยเมื่อกี้ผมแหลมเองนะ อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้โอเคดีมาก ทำดีทำดี ทำดีพ่อหนุ่มน้อย ป่าน้องปุ๊บปุ๊บอุ้ยเชี่ย <laughs> โดนจอดไปเว้ยแรงอ่ะ เนื้อไพโน่ที GM มันทำคลิกซี่เจ็บ คือกูไว้ใจโรมไม่ได้เลยเกมนี้ อะไรจะเปิดหรือไม่เปิดเนี่ย งงกับโรมมากเลย เอาฟาร์มไปก่อนแล้วกันโอ้ โดดสอง โอ้ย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  โอ้ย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  เรียบร้อยเรียบร้อยจ้ะ ถอยก่อนถอยก่อนอยู่ห่างๆเลยรักษาระยะห่างจังหวะนี้ กลัวมันเข้าหลังนี้อย่างเดียว อะไรไม่ถึงโอ้ยนั่นไงมาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้วนะ อืม อืม จบแบบอุ้ยว่าจะสวนสักหน่อยแต่ไม่ได้น้อง save ก่อนตอนนี้เล่น safe safe แบบ ไอ้ safe เลยล่ะ เล่น safe จัดๆ อ่ะขอฟาร์มอันนี้ก่อนพอหนีละ ไม่ค่อยไว้ใจโลม เกมตึงจัดเลยเดี๋ยวนี้ โอ้แต่กู1-4แล้วว่า ตาย1-4แล้วว่าทุกคน ว้าวว้าวว้าวเลย โอ้ยสั่น <laughs> มึงก็เอาเนาะ เรียบร้อยไม่ทัน ฝันดีฮะน้องผมให้ สวับปิ้งเรียบร้อย อะไรอะไรอะไรงงงงงงในงงโอ้ยหมาเห่าอีกแล้ว ไอ้มึงระวังหนึ่งดึบสองดึบส่วนนะ หันนะหันนะ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น อุ้ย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  เรียบร้อยแล้วพี่กู เรียบร้อยจ้ะเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> เจออัด damage เข้าไป รู้ก็รู้ของมึง รู้ก็รู้เหอะให้ เท่ เน็ตมาดูดูดูเมื่อกูเล่นเกมเนี่ย เกมนี้คือเน็ตกากจริงเอ้าโอ้หาย หาย นี่สินะความโกงคิซี่โอ้เกมนี้แย่มากทุกคน โอ้ยหมาเห่าอีกแล้วหมาเห่าช่วงท้ายหน้าด้าน เฮ้ย อาจจะเป็นเพราะแหลกก็ได้นะนี่ผมยอมรับเลยว่าผมอาจจะแหลกก็ได้ แต่เกมนี้ผมตายหน้าหีมากเลยตายลูกเยอะมาก ให้หน้าด้านหมาเห่าตลอด ก็เกมนี้ก็ นั่นแหละเล่นโง่จะโลตัน โอ้ยลิชิต รู้สึกหงุดหงิดมากเลย เกมนี้ คือพอเข้าไฟมันแหลกอะทุกคนคือกูเล่นไม่ได้เลยอะถ้าแหลกเรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนวันเลย หมาแย่งเห่า เรียบร้อยฮะน่าจะไม่ได้ MVP มั้งขอให้ไม่ได้ที่โหลพอเกมนี้ อะไรก็ได้ขอให้ไม่ได้ที่โหล เกมนี้คือพอละ โอ้ อุตส่าห์ทุกครั้งที่ผมเล่น carry ใช้ทุกคลิปกูจะแบกตลอด แต่เกมนี้ซีเนเทียแบกทุกคน โอ้ไม่น่าเชื่อซีเนเทียแบก คือเขาอาจจะเล่นเก่งกันแหละแต่ผมไม่รู้เหมือนกันคือมัน ว้าวโอ้โห 10-0 โอ้โห 10โอเคอย่างน้อยกูได้ที่รองโหลโอ้ยรองโหลว่างั้น รู้สึกไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่วะ